สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ รังสิตคลอง2นะเราจะมาหาปลาคลองรังสิตกัน ดูดิว่ามันจะมีผลงานหรือเปล่าเห็นเขาได้กันจังเลยเดี๋ยวผมลองมาพิสูจน์กันนะ ว่ามันจะมีตัวเปล่า นี่เพิ่งมาถึงเลยเนี่ยปากคลองเลยคลอง2รังสิตนะ ทางไปรังสิตนครนายกเดี๋ยวเราไปชมกันถ้ามีตัวไป หมายแรกเดี๋ยวลองกันเลยเดี๋ยวตีขึ้นฝั่งนู้นเลย อ๋อเรียบร้อย โอ้ เราจะมาพิสูจน์ครับว่ามันมีปลาจริงไหม น้ำกำลังขึ้นนี่น่าจะเป็นน้ำใหม่นะ มีฟองอะไรไม่รู้ครับ เม็ดฟาดเลย นบอล เขาบอกเขาชี้เป้าว่าตรงป้ายนี้ใช่ไหม
ใช่
ป้ายนี้เลยเดี๋ยวลองดู
ป้ายนี้เลย
เราใช้เท็กซัสลองดู จะถึงหรือเปล่า 3.5 กรัม เราก็ต้องเชื่อเจ้าถิ่นไว้ก่อนนะครับ action สวย ตีขึ้นนบอลบอกให้ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ค่อยลากลงถ้าไม่ติดไม้แล้วก่อน ขยะเยอะจริงว่ะ นะ เม็ดฟาดเลยนะ เรียบร้อยครับนบอลชี้เป้าอูรอดแล้ว ใสสวยด้วยนะบอล โอ้ยโห นี่ไงเรา นบอลชี้เป้า ไงอ้วนตับ กัดไปแล้วทีหนึ่งไม่ใช่ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่า นี่ครับโอ้โหปลาคลองรังสิต เรียบร้อยครับรังสิตคลอง2ผมมาถึงแล้วนบอลบอก รอดแล้วนี่ดูเจ้าของหมายยืนอยู่เป็นไงใช้กัดดีจังค่ายประเทศสีเขียวครับ
ของดีจริงครับรับประกันได้
โอ้ แน่นอนฝากงานผมไปด้วยเดี๋ยวเราไปหากันต่อดีกว่าโอเคครับผม โดนอีกแล้วครับ
น้องคณะตีครับ
เอาคันน้ำเอาคันผมตีครับดูดิที่เดิมนะเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย
บอกครับ
นี่ กัดดีจังค่ายประเทศสีเขียวเจ้าถิ่นกูบอกไม่เอาเบ็ดมาก็ว่าตีให้เลยโอ้โหแน่นอน
จุง
กัดอะไรเนี่ย
กัดจุงสีดำ
จุงสีดำของอะไร
ใช่ ของบอยเทพนะฮะ
นี่หมายคลองนะครับนี่เจ้าของหมายไอ้ยา
นี่ฮะ นี่เจ้าของใหม่ครับ
รอดกันหมดแล้วครับรอดกันหมดแล้วนะครับ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ในวันที่ฟ้าปิดเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม
ครับลุยครับเฮ้ยวันนี้
ลุย เบี่ยงสักไกลเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ทีเดียว มาให้รู้ กัดหน้าซ้ำนะ